Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară. Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai
โอเคครับวันนี้อยู่กับผมในช่องอืมในช่องอะไรไม่รู้ผมลืมไปละ วันนี้ผมจะมาสอนตัดคลิปนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้น้องนะ แต่ผมขอใช้ เออเอาเอาเอาเฮ้ย ใช้ไม่ได้เฉยใช้ไม่ใช่เฉยเบยเออถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้อินโทรน้องผมก่อนละกัน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอินโทรน้องผมมาจากไหนวะ นี่ไง นี่คืออินโทรน้องผมนะฮะ ผมไปขโมยมันมาละกันอืมมันไม่อยู่ไงผมลอกขโมยเลย หาหาตอนดาวน์โหลดนะ นี่ละกันตอนนี้เราก็หานั่นเลยนะ เอ้ยวันนี้ผมจะมาสอนทำอินโทรเลยละกัน อันนี้ก็วางนะ ก็เป็นแบบชื่อช่อง ชื่อช่องของคุณเข้าใจบรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไม่ นี่ก็เป็นชื่อช่องของคุณนะแล้วแต่คุณคุณจะเอาชื่อช่องแบบไหนนะฮะ อันนี้ผมมาเลือก มาเลือกฟอนต์นะฮะ เลือกประมาณนี้น่าจะได้นะ เฮ้ย อันนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ คุณจะเลือกแบบไหนก็เรื่องของคุณนะฮะ อืม ผมมีสอนแค่นี้ละมั้ง อันนี้คือเอาเข้า มุกเข้านะฮะ เออ ส่วนแล้วคุณก็มากดมาตรงนี้นะฮะ เออเดี๋ยวผมขอเอาอุปกรณ์มาก่อน นี่ แล้วคุณก็มากดที่ตรงนี้นะครับ นี่ มากดมากดที่ตรงนี้ปุ๊บมันเราก็มาเลือกเลือกเลือกดูนะฮะว่าเราจะเป็นแบบไหนนะฮะ โอ้โหนี่แบบกระตุกอันนี้เป็นน้ำพุเลยนะฮะ อันนี้ลอยนะฮะ นี่ผมว่าอันนี้ดีกว่า นี่ผมว่าอร่อยอย่างนี้แหละดีสุดละ แล้วคุณแล้วคุณก็กดมาที่ตรงนี้นะฮะ นี่เลย เฮ้ยกดมาที่นี้ดิ นี่นี่อันที่สามนี้นะนี่ แล้วอันนี้คือเอาออกนะครับอืมเราลองมาดูกันเลยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราแบบถ้าเกิดมันเห็นแบบฟ้าไปอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เลื่อนลง อันนี้หมุนอันนี้หมุน ขนาด นี่เป็นประมาณนี้ เราเอาเพิ่มขนาดละกัน มาดูแต่แรกเลยนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยก็เป็นประมาณนี้นะเราก็อืม เรากดมาตรงนี้นี่ กดออกไปเลยแล้วเราก็กดมาที่เราทำไว้นะฮะอันนี้นะ แล้วฮะ เราอยากได้อินโทรอันนี้ เราก็มากดที่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดผิดไม่ได้ทำนะกดมาที่ตรงนี้เลยนะฮะ กดคำว่าตรงกดมาที่แชร์นะฮะ แล้วก็กดอันนี้นะครับนี่อันนี้เลย แล้วคุณก็เลือกนะครับว่า แล้วคุณก็เลือกนะครับว่าคุณจะแบบเออแบบต่ำหนึ่งแบบนี้หนึ่งนะฮะผมก็จะแบบ จัดแบบ เต็มระบบเหมือนวันว่างๆนะครับอืมหยอกหยอกหยอกนี่ผมก็เอานี้เลย มาแล้วคุณก็รอนะครับ อืม สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็อย่าลืม ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุยกระจิกกระตีปู เดี๋ยวเดี๋ยว
Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară.
Zile, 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 zile eu alerg, chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar.